สนับสนุนข่าวกีฬาโดย โรงสีธัญบูรณ์สถาพร กำแพงเพชรไพโรธโฮมโปร และท่าขุนรามคอนกรีต ห้างชุมอิเล็กทริกมอลล์
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ข่าวสังคมรอบบ้านทาง vsport กำแพงเพชร .com กับดิฉันเสาวลักษณ์คุ้มคงศักดิ์ค่ะ กับหลากหลายเรื่องราวข่าวสังคมรอบบ้านที่เกิดขึ้นในสัปดาห์นี้นะคะ ทีมข่าวสังคมรอบบ้านค่ะนำเรื่องราวเด็ดๆนำมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ เริ่มต้นกันที่ผู้ประกอบการเช่าคลังสินค้ากำแพงเพชรแถลงสื่อมวลชนให้อคสยกเลิกประกาศการจำหน่ายข้าวสารในสต็อกของรัฐค่ะ บริษัทสิงโตทองไร้คอร์ปอเรชั่นจำกัดแถลงสื่อมวลชนให้อคสยกเลิกประกาศการจำหน่ายข้าวสารในสต็อกของรัฐเนื่องจากอคสยังมีภาระหนี้สินค้างชำระ และเบี้ยปรับให้กับบริษัทรวม 1,065 ล้านบาท และยังเรียกร้องให้หน่วยงานรัฐเข้าตรวจสอบข้าวเน่าเสียภายในคลังสินค้า และติดตามคดีเอกสารแจ้งเท็จโอนข้าวลม ให้กับบริษัทซึ่งอยู่ระหว่างปปท.ดำเนินคดี กับหัวหน้าคลังสินค้ารายหนึ่ง ซึ่งขณะนี้จะเกษียณอายุราชการแต่ว่าคดียังเงียบไม่คืบหน้าเมื่อเวลา 11 นาฬิกาวันที่ 14 พฤษภาคม 2563 นายมนชัย รุ่งชันชัย อายุ 50 ปี ซึ่งเป็นประธานบริษัท สิงโตทองไร้คอร์ปอเรชั่นจำกัด ซึ่งตั้งอยู่เลขที่ 99/1 หมู่ที่ 2 ตำบลธรรมรงค์ อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรได้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนถึงกรณีให้องค์การคลังสินค้าหรืออคส.ยกเลิกประกาศการจำหน่ายข้าวสารในสต็อกของรัฐที่อยู่ในคลังสินค้าของบริษัทสิงโตทองไร้คอร์ปอเรชั่นจำกัดที่อยู่ระหว่างการประกาศของอคส.ที่ได้ประกาศการจำหน่ายข้าวสารในสต็อกของรัฐครั้งที่ 1/2563 เมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2563 และจะเปิดการทำการประมูลในวันที่ 26 พฤษภาคม 2563 นายมนชัย รุ่งชันชัยเปิดเผยว่าข้าวสารที่เก็บไว้ในคลังสินค้าของทางบริษัทเป็นข้าวที่เหลือจากโครงการปรับปรุงข้าวสารบรรจุถุง ซึ่งอคส.ได้มีหนังสือสั่งให้บริษัทหยุดปรับปรุงบรรจุถุงและให้นำข้าวที่เหลือจากการปรับปรุงส่งคืนเข้าคลังสินค้ากลางอคส.ข้าวส่วนหนึ่งที่ทางบริษัทได้ส่งคืนนั้นได้เก็บรักษาไว้ที่คลังของบริษัทสิงโตทองไร้คอร์ปอเรชั่นจำกัดซึ่งอคส.ได้ทำสัญญาเช่าไว้ในกรณีดังกล่าวอคส.ยังมีภาระหนี้สินที่ค้างชำระให้กับทางบริษัทอยู่เป็นจำนวนมากซึ่งเป็นหนี้สินที่เกิดขึ้นจากสัญญาจ้างปรับปรุงข้าวสารบรรจุถุงระหว่างองค์การคลังสินค้าอคส.กับบริษัทสิงโตทองไร้คอร์ปอเรชั่นจำกัดรวมเป็นข้าวทั้งหมดจำนวน 160,543 ตันที่ส่งคืนให้กับองค์การคลังสินค้าหรืออคส.เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม 2557 จากกรณีดังกล่าวทางองค์การคลังสินค้าอคส.ยังมีภาระค่าใช้จ่ายในการนำข้าวส่งคืนประกอบไปด้วยค่าบรรจุภัณฑ์ค่าบรรทุกค่ารถค่าแรงกรรมกรรวมจำนวน296ล้านบาทและนอกจากนี้ยังมีหนังสือค้ำประกันที่หมดภาระผูกพันในสัญญาจ้างปรับปรุงข้าวสารบรรจุถุงจำนวน7ฉบับรวมวงเงิน379ล้านบาทเศษและเบี้ยปรับอีกจำนวน82ล้านบาทเศษทั้งนี้ยังมีค่าเช่าคลังสินค้าพร้อมเบี้ยปรับอีกจำนวน280ล้านบาทเศษและยังมีค่าแรงกรรมกรขนถ่ายข้าวสารเข้าคลังสินค้ากลางพร้อมเบี้ยปรับ27ล้านบาทรวมเป็นเงินจำนวนทั้งสิ้นกว่า 1,065 ล้านบาทค่ะ เป็นการแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนนะคะให้อคส.ยกเลิกประกาศการจำหน่ายข้าวสารในสต็อกของรัฐค่ะต่อเนื่องกันที่ข่าวนี้ค่ะเทศบาลเมืองกำแพงเพชรจัดการอบรมเชิงปฏิบัติการเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการเรียนการสอนของครูค่ะเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม 2563 ณ ห้องประชุมวิทยาลัยอาชีวศึกษานางโชติกาทิตชนะภักดิ์รองนายกเทศมนตรีเมืองกำแพงเพชรเป็นประธานในพิธีเปิดการดำเนินการโครงการจัดการอบรมเชิงปฏิบัติการเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการเรียนการสอนของพนักงานครูโรงเรียนสังกัดเทศบาลเมืองกำแพงเพชรรวมด้วยผู้อำนวยการสถานศึกษาในสังกัดเทศบาลเมืองกำแพงเพชรคณะครูและผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมกันอย่างพร้อมเพรียงตามที่จังหวัดกำแพงเพชรให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีสถานศึกษาในสังกัดดำเนินการตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันพุธที่ 17 มีนาคม 2563 ในความเห็นชอบมาตรการเร่งด่วนในการป้องกันวิกฤตการณ์จากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 และมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 7 เมษายน 2563 ตามที่กระทรวงศึกษาธิการเสนอการปรับระยะเวลาในการเปิดภาคเรียนโดยให้สถานศึกษาเลื่อนการเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 จากวันที่ 16 พฤษภาคม 2563 เป็นวันที่ 1 กรกฎาคม 2563 และให้ถือปฏิบัติตามพระราชบัญญัติเทศบาล พ.ศ. 2496 และที่แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ 14 พ.ศ. 2562 มาตรา 48 ประกอบกับระเบียบกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยปีการศึกษาการเปิดและปิดสถานศึกษา พ.ศ. 2549 ข้อ 7 ซึ่งกระทรวงศึกษาธิการจะปรับวิธีการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับหลักสูตรที่กำหนดไว้ในแต่ละระดับการศึกษาของปีการศึกษา 2563 และได้ประสานงานกับศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ถึงความเหมาะสมในวิธีการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับนโยบายโดยรวมของประเทศต่อไปเพื่อให้เป็นไปตามนโยบายของรัฐและเพื่อเป็นการยกระดับการจัดการศึกษาของโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองกำแพงเพชรผู้เข้ารับการอบรมซึ่งประกอบไปด้วยพนักงานครูที่จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาและมัธยมศึกษาของโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองกำแพงเพชรจำนวน 50 คนค่ะ
จะสร้าง
ถือเป็นการอบรมเชิงปฏิบัติการนะคะในการเพิ่มประสิทธิภาพการเรียนการสอนในช่วงวิกฤตโควิด -19 ค่ะ ต่อเนื่องกันที่ข่าวนี้ค่ะ ขนส่งจังหวัดกำแพงเพชรตรวจสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดกำแพงเพชรพร้อมเตือนเก็บค่าโดยสารแพงเกินมีโทษปรับ 50,000 บาทค่ะ จากกรณีที่มีบริษัทเดินรถเก็บเงินค่าโดยสารกับผู้โดยสารเพิ่มจากราคาปกติเพิ่มเป็นเท่าตัว โดยบริษัทเดินรถได้อ้างกับผู้โดยสารว่า เนื่องจากจำนวนผู้โดยสารลดลง เนื่องจากต้องเว้นระยะห่างทำให้บริษัทเดินรถต้องมีค่าใช้จ่ายเท่าเดิม แต่รายได้ลดลง จึงจำเป็นต้องบวกค่าโดยสารเพิ่มขึ้นทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนนั้น ในส่วนของจังหวัดกำแพงเพชร โดยนายสุรชัยทัพยาขนส่งจังหวัดกำแพงเพชรได้ลงพื้นที่ตรวจสอบการจำหน่ายตั๋วรถโดยสารที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดกำแพงเพชรพบว่ามีประชาชนมาใช้บริการรถยนต์โดยสารไม่มากเท่าไหร่ เนื่องจากช่วงนี้มีสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 อีกทั้งเที่ยวรถโดยสารยังมีจำนวนเที่ยวต่อวันไม่มากเท่าไหร่ ซึ่งจากการสำรวจพบว่าราคารถโดยสารยังคงราคาเท่าเดิม โดยจะมีราคาค่าโดยสารติดไว้ที่หน้าตู้จำหน่ายตั๋วรถโดยสารขนส่งจังหวัดกำแพงเพชรกล่าวว่า จังหวัดกำแพงเพชรยังไม่มีการขึ้นราคาค่าโดยสาร โดยขนส่งจังหวัดกำแพงเพชรได้ประสานกับผู้ประกอบการไว้แล้ว ซึ่งถ้าหากมีการขึ้นราคาก็จะมีความผิด โดยโทษสำหรับผู้ประกอบการจะมีค่าปรับขั้นต่ำที่ 50,000 บาท และคนขายตั๋วจะมีโทษปรับ 20,000 บาท ซึ่งในส่วนของจังหวัดกำแพงเพชรยังไม่มีการร้องเรียนเข้ามา ซึ่งหน้าช่องจำหน่ายตั๋วก็จะมีราคาบอกที่ชัดเจนอยู่แล้วค่ะ โทษปรับในการขึ้นราคาค่าตั๋วค่อนข้างแพงเลยทีเดียวนะคะ ปฏิบัติตามมาตรการของรัฐจะดีกว่าค่ะ ต่อเนื่องกันที่ข่าวนี้ค่ะ มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรจับมือกับธนาคารกรุงเทพสาขามหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรส่งทานน้ำใจ KPRU ปันกันนะ แก่ผู้ยากไร้ในสถานการณ์โควิด -19 ค่ะ เมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 เวลา 11 นาฬิกา มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร ร่วมกับธนาคารกรุงเทพ สาขามหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร ส่งทานน้ำใจ KPRU ปันกันนะ แก่ผู้ยากไร้ในสถานการณ์โควิด -19 นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ปิยนุช พรหมภาสิทธิ์ รองอธิการบดีฝ่ายวางแผนพัฒนา และบริการวิชาการ นายนิติธร ชัชวาลยางกูล ผู้จัดการธนาคารกรุงเทพสาขากำแพงเพชร ประธานเขตกำแพงเพชรตาก พร้อมด้วยนางสาว เกตกนกไทยแท้ นายกสโมสรอาจารย์และข้าราชการ และบุคลากร มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร ร่วมกันนำข้าวสารอาหารแห้ง ไข่ไก่น้ำดื่ม และยาสามัญประจำบ้าน ใส่ตู้ปันสุข KPRU ปันกันนะ ท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ส่งผลให้หลายประเทศทั่วโลก ตกอยู่ในภาวะวิกฤตทางด้านเศรษฐกิจและสังคม ประชาชนตกงาน การทำมาหากินลำบาก มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร และธนาคารกรุงเทพ สาขามหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร มีจุดหมายที่ต้องการเป็นส่วนหนึ่ง ในการช่วยบรรเทาทุกข์ของประชาชน ที่ได้รับความเดือดร้อนจากผลกระทบของไวรัสโควิด -19 จึงได้จัดทำตู้ปันสุข KPIU ปันกันนะขึ้น ในโอกาสนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรยังได้จัดทำถุงยางชีพจำนวน 30 ชุด มอบให้กับนายบุญทินนนท์คำผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 1 บ้านวังยาง ตำบลนครชุม อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร นำถุงยางชีพดังกล่าวไปแจกจ่าย ให้กับผู้ป่วยติดเตียงและประชาชนผู้ยากไร้ที่ไม่สามารถเดินทางมาได้ด้วยตนเองสำหรับตู้ปันสุข KPIU ปันกันนะ ตั้งอยู่ที่บริเวณหน้าอาคารน้ำเพชร ธนาคารกรุงเทพ มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรค่ะ ขอบคุณมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรและธนาคารกรุงเทพนะคะ ที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการปันความสุขให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ ช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ค่ะ และต่อกันด้วยข่าวสังคมรอบบ้านค่ะ สนับสนุนข่าวสังคมโดย บริษัทสิงโตทองไร้จำกัด ผลิตภัณฑ์ข้าวสารบรรจุถุง คุณภาพสะอาด ได้มาตรฐาน การผลิตเป็นสากล ใหญ่ที่สุดของภาคเหนือ ด้วยอัตราการผลิต 2,000 ตันต่อวัน พร้อมบริการโลจิสติกส์ของไทย ด้วยคุณภาพมาตรฐานสากล ทั้งไทยและต่างประเทศ ภายใต้แบรนด์ข้าวสิงโตทอง หอมนุ่มคุ้มราคา
จะไปสุดขอบฟ้า ด้วยพลังรวมใจ เคียงคู่ไปถึงดวงดาวที่ฝันใฝ่ไม่ว่ามันจะใกล้จะไกลสุดขอบฟ้า จะไม่มีใครมาหยุดหรือมีแรงมาฉุดเรา ตราบใดที่เรานั้นร่วมฝ่าฟัน เติบโตไปพร้อมกันก้าวไปกับทุกคนจะไปสุดขอบฟ้า
35 ปี ปตท.สผ.พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
ครับก็สถานที่ที่นี่นะครับเป็นสถานที่ประกอบโดรนที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับก็เริ่มประกอบมาจริงๆก็ปีนี้เข้าปีที่ 3 แล้วครับก่อนหน้านี้เราทำการฉีดพ่นมา 7 ปี เป็นโดรนรุ่นที่เราผลิตขึ้นมาเป็นรุ่น RP09 นะครับเป็นขนาด 10 ลิตรครับใช้ฉีดพ่นพืชไร่ครับแล้วก็ในนาข้าว แล้วก็ในไร่อ้อย รวมถึงมันสำปะหลังกับพืชไร่พืชสวนสามารถฉีดได้หมดนะครับซึ่งช่วยประหยัดแรงงานแล้วก็ช่วยประหยัดเวลาแล้วก็ที่สำคัญมันประหยัดน้ำในส่วนที่ตรงประหยัดน้ำนี่แหละครับมันทำให้สารในตัวยามีความเข้มข้นจึงทำให้พืชไร่พืชสวนที่ใช้โดรนเนี่ยมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นแล้วก็มีผลลัพธ์ที่ดีขึ้นนะครับซึ่งเกษตรกรไม่จำเป็นที่จะต้องลากสายแบกเป้สะพายเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับใช้โดรนนะครับในราคา60 บาท 70 บาทในบ้านเราก็สามารถมาจ้างทางบริษัทไปฉีดได้หรือถ้าใครอยากได้โดรนก็สามารถมาปรึกษาเราที่นี่นะครับที่จังหวัดกำแพงเพชรก็ที่ตำบลสระแก้วอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับชื่อบริษัท SB1 นะครับเป็นบริษัทประกอบโดรนแห่งประเทศไทยครับสวัสดีครับ
กลับเข้าสู่ข่าวสังคมรอบบ้านนะคะ เริ่มต้นกันที่ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตรวจราชการโครงการวังยางหนองขวัญวังบัว และท่อทองแดงจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ เมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม 2563 เวลา 9:30 น.นายนราพัฒน์แก้วทอง ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมคณะ เดินทางมาตรวจราชการในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชร โดยมีนายชัยยง จงอาสาชาติ ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 4 พร้อมด้วยผู้อำนวยการส่วนหัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไป ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาวังยางหนองขวัญ ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาวังบัว ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาท่อทองแดง และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องให้การต้อนรับ และนำลงพื้นที่ของโครงการ โดยผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และคณะได้รับฟังบรรยายสรุปการบริหารจัดการน้ำ การวางแผนงานต่างๆ เพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้งและอุทกภัย ในพื้นที่ลุ่มน้ำปิงตอนล่าง โดยเฉพาะพื้นที่ที่ใช้น้ำจากเขื่อนภูมิพลในเขตสำนักงานชลประทานที่ 4 รวมถึงตรวจเยี่ยมและบริหารจัดการน้ำของโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาวังยางหนองขวัญ โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาวังบัว และโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาท่อทองแดงจังหวัดกำแพงเพชร เพื่อรับทราบปัญหาทั่วไป และการแก้ไขปัญหาอุปสรรคในการบริหารจัดการน้ำทั่วถึงและเป็นธรรม อีกทั้งยังได้พบปะพูดคุยกับกลุ่มผู้ใช้น้ำชลประทาน เกษตรกร และประชาชนในพื้นที่ที่มาให้การต้อนรับในครั้งนี้ พร้อมกันนี้เกษตรกรจากบ้านนามีได้ยื่นหนังสือขอความช่วยเหลือ เนื่องจากสำนักงานชลประทานที่ 4 กำแพงเพชรได้ประกาศเป็นโครงการส่งน้ำบำรุงรักษาส่งน้ำบำรุงรักษาวังบัวฝั่งตะวันตกแม่น้ำยม เป็นโครงการส่งน้ำบำรุงรักษาวังบัวนั้น ได้ประกาศไม่ครบตลอดเส้นทางน้ำและสิ้นสุดแค่ตำบลบึงบัวทำให้ตำบลบ้านนามี 16 หมู่บ้านไม่อยู่ในโครงการส่งน้ำบำรุงรักษาวังบัวทำให้เกษตรกรในตำบลบ้านนาได้รับความเดือดร้อน ซึ่งในวันนี้จึงได้มายื่นหนังสือขอความอนุเคราะห์ประสานให้ตำบลบ้านนามีเข้าเป็นโครงการส่งน้ำบำรุงรักษาวังบัวเพื่อให้เกษตรกรได้รับน้ำเมื่อน้ำในโครงการสามารถส่งมาตามลำคลองทุ่งพงลงแม่น้ำยมเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนค่ะ ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโครงการนะคะและดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชนกันด้วยค่ะต่อเนื่องกันที่ข่าวนี้ค่ะจังหวัดกำแพงเพชรจัดโครงการพ่อมาห่วงใยดูแลทุกสุขปั่นปันน้ำใจให้ผู้ด้อยโอกาสเฉลิมพระเกียรติค่ะ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดกำแพงเพชรจัดโครงการพมห่วงใยดูแลทุกสุขปั่นปันน้ำใจให้ผู้ด้อยโอกาสเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกณ หอประชุมใหญ่ศูนย์ราชการจังหวัดกำแพงเพชรโดยมีนายชวลิตแสงอุทัยผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมในพิธีโครงการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเดินทางลงพื้นที่เยี่ยมเยือนให้กำลังใจผู้ด้อยโอกาสและครอบครัวเพื่อให้ผู้ด้อยโอกาสได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยงานภาครัฐตลอดจนเป็นการสร้างความสามัคคีให้กับประชาชนในท้องถิ่นร่วมกันสร้างความสุขของประชาชนให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นโดยกิจกรรมการปั่นจักรยานเยี่ยมเยือนผู้ด้อยโอกาส 5 เส้นทางประกอบไปด้วยตำบลนิคมทุ่งโพทะเลและตำบลไตตึงอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรตำบลทุ่งทรายอำเภอไทรทองวัฒนาตำบลคลองลานพัฒนาอำเภอคลองลานตำบลสลกบาทอำเภอขานุวรสบุรีจังหวัดกำแพงเพชรรวมจำนวนทั้งสิ้น 50 ครอบครัวค่ะ ลงพื้นที่ดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชนนะคะและเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจกันด้วยค่ะต่อเนื่องกันที่ข่าวนี้ค่ะช่วงวิกฤตโควิด -19 สาวประเภท 2 จากพัทยาไม่มีงานโชว์คาบาเร่มุ่งหน้าเดินทางกลับบ้านเกิดที่จังหวัดกำแพงเพชรเปิดร้านยำรสเด็ดชื่อว่าที่ว่าการยำคนแห่ซื้อขายเกลี้ยงทุกวันค่ะ เมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม 2563 ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปที่ร้านยำรสเด็ดแห่งใหม่ในพื้นที่อำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรชื่อร้านว่าที่ว่าการยำชื่อร้านก็ฟังดูแล้วแปลกไม่เหมือนใครเพราะร้านยำร้านนี้ตั้งอยู่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรพอดีที่เด็ดคือร้านยำแห่งนี้มีสาวๆประเภท 2 กว่า 10 คนร่วมกันเปิดร้านสร้างรายได้เลี้ยงชีพในช่วงการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 หลังจากก่อนหน้านี้สาวๆประเภท 2 กลุ่มนี้ได้ทำอาชีพเป็นนางโชว์อยู่ที่พัทยาจังหวัดชลบุรีเมื่อสถานบันเทิงกลางดึกปิดลงจึงต้องมุ่งหน้าเอาตัวรอดกลับบ้านเกิดที่จังหวัดกำแพงเพชรมาเปิดร้านขายยำกับเพื่อนๆซึ่งไม่น่าเชื่อว่าเปิดเพียงไม่นานก็มีลูกค้ามากมายขนาดนี้สำหรับเมนูเด็ดที่มีลูกค้าสั่งกันมากมายนั้นมีหลากหลายอย่างเช่นยำรวมทะเลยำกุ้งสดยำหมูยอยำไข่แดงเค็มหมูทอดที่ว่าการและอีกกว่า 20 เมนูที่ราคาเริ่มต้นเพียง 50 บาทเท่านั้นถือว่าเป็นราคาย่อมเยาที่ลูกค้าคอยำทุกท่านอร่อยได้ สำหรับนายอริสราหลาเมืองหรือน้องอิง อายุ 27 ปี อยู่บ้านเลขที่ 883/1 หมู่ที่ 22 ตำบลคลองน้ำไหล อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร หนึ่งในเจ้าของร้านยำเล่าว่าก่อนหน้านี้ตนเองและเพื่อนๆทำงานเป็นนางโชว์คาบาเล่อยู่ที่เรือเหล็ก สถานบันเทิงในพัทยาจังหวัดชลบุรี โดยยึดอาชีพนี้มานานมากกว่า 5 ปีแล้ว หลังจากเจอวิกฤตโควิด -19 ทำให้สถานบันเทิงที่ตนเองทำงานนั้นต้องปิดลง และขาดรายได้ โดยเพื่อนที่ทำงานอยู่ด้วยกันที่ถูกผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 ในธุรกิจอื่นๆ เช่น คลินิกศัลยกรรม ร้านเสริมสวย ก็ถูกปิดลงด้วย ตนจึงรวมตัวกับเพื่อนๆที่ตกงานกลับบ้านเกิดของตนมาหารายได้ที่จังหวัดกำแพงเพชรแทน และบอกกับผู้สื่อข่าวหากโควิด -19 หายแล้ว ต้องกลับไปเป็นนางโชว์ ตนเองก็ยังเปิดอยู่โดยจะมอบสูตรยำนี้ให้กับญาติๆและครอบครัวขายต่อที่กำแพงเพชร โดยร้านที่ว่าการยำเปิดขายทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ หยุดทุกวันอาทิตย์ เปิดตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา ตั้งอยู่ตรงข้ามที่ว่าการอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชร โดยแทบทุกวันจะขายหมดก่อนเวลา โดยปัจจุบันไม่ได้เปิดให้นั่งที่ร้าน แต่จะมีลูกค้าสามารถสั่งใส่กล่องกลับไปรับประทานอาหารที่บ้านได้ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ซึ่งลูกค้าท่านใดไม่อยากพลาด สามารถสั่งได้ที่เพจ Facebook ที่ว่าการยำ รับรองว่าเด็ดอร่อยทุกเมนูจากใจสาวๆ นางโชว์คาบาเร่โชว์ โดยสาวๆประเภท 2 กลุ่มนี้ ได้โชว์ลีลาแนะนำเมนูเด็ดๆ ให้กับผู้สื่อข่าวได้ดูในครั้งนี้ด้วย ก็น่ารักกันไปอีกแบบเลยทีเดียว แถมยังทำยำรสเด็ดใส่ถุงกลับบ้าน ให้ผู้สื่อข่าวได้ลองชิมความอร่อยอีกด้วยค่ะ แค่ชื่อก็ว่าแปลกแล้วนะคะ เมนูก็เด็ดอีกด้วย แต่ที่เด็ดไปกว่านั้นก็คงจะเป็นสาวประเภท 2 นี่แหละค่ะ ปิดท้ายกันที่ข่าวนี้ค่ะสวนทุเรียนน้ำตกเอกลักษณ์ความอร่อย เปลือกบางกลิ่นแม่แรงสีนวลไข่ เพราะใช้น้ำจากน้ำตกสามสาย ที่ไหลผ่านกลางสวนรดต้นไม้ในสวนค่ะ ที่สวนทุเรียนยาวิชัยตั้งอยู่เลขที่ 59/2 หมู่ที่ 2 ตำบลโป่งน้ำร้อน อำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชร มีนางแก้วใจยาวิชัยอายุ 55 ปีเป็นเจ้าของ โดยที่สวนแห่งนี้ปลูกทุเรียนพันหมอนทองและชะนีเกือบ 300 ต้น และนอกจากนั้นยังมีเงาะ มังคุดและลองกองในบางส่วน ทุเรียนในแต่ละต้นมีอายุตั้งแต่ 7 ปีถึง 20 ปี ซึ่งแต่ละต้นให้ผลดกผลดีผิวสวยและลูกใหญ่ จากการนำพาชมพบว่าต้นที่มีอายุ 20 ปี ให้ผลผลิตต้นละเกือบ 100 ลูก โดยในแต่ละลูกมีขนาดใหญ่ เจ้าของสวนต้องใช้เชือกรัดลูกทุเรียนติดไว้กับกิ่ง เกรงว่าจะถูกลมพัดแรงลูกทุเรียนจะร่วง เช่นเดียวกับต้นที่มีอายุอย่างไม่มาก ก็ให้ผลดกเหมือนกัน ซึ่งทางเจ้าของต้องคอยดูแลตัดตกแต่งกิ่งและมัดลูกทุเรียนติดไว้กับกิ่งเช่นเดียวกัน ส่วนเงาะก็กำลังให้ผลผลิตดกเต็มต้น แต่เงาะที่ปลูกในจังหวัดกำแพงเพชร ไม่ว่าจะนำพันธุ์เงาะมาจากที่ใด ทางภาคใต้ภาคตะวันออกเมื่อนำมาปลูกที่จังหวัดกำแพงเพชรลูกก็จะเล็กกลายเป็นเอกลักษณ์ของเงาะกำแพงเพชรแต่ถึงลูกจะเล็กก็มีรสชาติหวานกรอบอร่อยส่วนมังคุดก็ให้ผลผลิตดีเปลือกบางและรสชาติหวานโดยนางแก้วใจเปิดเผยว่าทุเรียนของสวนแห่งนี้เป็นที่รู้จักของผู้บริโภคทั้งในพื้นที่และกรุงเทพรวมทั้งจังหวัดอื่นๆในภาคเหนือเป็นอย่างดีเนื่องจากทุเรียนของสวนนี้รสชาติจะเป็นเอกลักษณ์เปลือกบางเนื้อหนากลิ่นไม่แรงสีนวลเปลือกไข่และผลผลิตที่ออกมาก็จะถูกจองไว้ก่อนหน้านี้จำนวนมากและนอกจากนั้นยังมีคนมาเลือกซื้อลงไปที่ตลาดอตก.ในกรุงเทพด้วยดังนั้นผลผลิตที่ออกมาจึงไม่เพียงพอต่อความต้องการส่วนสาเหตุที่ทำให้ทุเรียนที่นี่มีรสชาติดีนั้นเนื่องจากน้ำที่ใช้ในรดต้นทุเรียนนั้นเป็นน้ำที่มาจากน้ำตกเต่าดำน้ำตกคลองภูและน้ำตกวุ้งกระสังที่ไหลมารวมกันก่อนที่จะแยกเข้ามาในคลองกลางสวนของตนโดยน้ำตกที่ไหลมาในสวนมีความเย็นและใสสะอาดมากจึงน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้รสชาติของทุเรียนที่สวนแห่งนี้ดีกว่าต้นทุเรียนที่ใช้น้ำบาดาลหรือน้ำตามสระซึ่งจะเรียกทุเรียนของสวนนี้ว่าเป็นทุเรียนน้ำตกก็เรียกได้เพราะยังไม่มีสวนใดใช้น้ำจากน้ำตกมาลดต้นทุเรียนสำหรับนักท่องเที่ยวสามารถเข้าชมสวนได้เนื่องจากอยู่ห่างจากแหล่งท่องเที่ยวแก่งตาลิเพียงแค่200 เมตรเท่านั้นและนักท่องเที่ยวสามารถชิมผลไม้ตามฤดูกาลในสวนได้ฟรีอีกด้วยยกเว้นทุเรียนเท่านั้นเพราะไม่พอขายอยู่แล้วสนใจเข้าเที่ยวชมสวนติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0988055921 ค่ะ นี่เป็นผลผลิตจากพี่น้องเกษตรกรชาวจังหวัดกำแพงเพชรนะคะไม่ต้องไปไกลถึงต่างจังหวัดค่ะเพียงแค่อยู่แค่อำเภอคลองลานเท่านั้นเองนะคะและทั้งหมดนี้ค่ะคือข่าวสังคมรอบบ้านนะคะที่เกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ค่ะสัปดาห์หน้ามีอะไรให้น่าติดตามติดตามชมทาง www.vsportkamphaengphet.com ค่ะและอีกหนึ่งช่องทางค่ะทาง YouTube vsport TV นะคะและก่อนจากกันค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเยอะๆนะคะและพลาดไม่ได้ค่ะทุกวันเสาร์เวลา 20 นาฬิกากับรายการหม้อดำทำกินค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะลาไปก่อนเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ โรงแรมเพชรโฮเทลเพชรน้ำหนึ่งของเมืองกำแพงบริการห้องพักมาตรฐานกว่า 215 ห้องบริการห้องประชุมสัมมนาห้องจัดเลี้ยงหลายรูปแบบและผ่อนคลายกับห้องนวดแผนไทยพร้อมตื่นตากับความบันเทิงชุดใหญ่ 189 และบานาน่าผับพร้อมให้บริการทุกท่านในทุกค่ำคืนกับการบริการที่สะดวกสบายหรูหราพร้อมทำให้คุณประทับใจไปอีกนานกับโรงแรมเพชรโฮเทล โตโยต้าหัวเฮงหลีสาขากำแพงเพชร เฉาก๊วยชะกังราว